ต่อไปวิเคราะห์แบบที่สี่นะครับวิเคราะห์แบบที่สี่นะก็จะเป็นอัตถะของสัจจะศัพท์ ตามบาลีที่เรา เห็นในคาถาท่านว่า อัตถัถุทธารโตนี่แหละนะครับเบื้องต้นก็อัตถโตก่อนโดยอัตถะนะเป็นอัตถะของสัจจะศัพท์นั่นเองนะครับ อัตถะของสัจจะศัพท์ก็คือมันเป็นของที่จริงแท้นั่นแหละนะ ที่ว่าจริงแท้ก็คือมันเป็นโคจรเป็นอารมณ์ของอริยญาณเป็นภาวะที่ไม่ผิดเพี้ยนเป็นภาวะที่มีจริงเป็นจริงสามารถเห็นด้วยปัญญาจักษุนะครับฉะนั้นสัจจะเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ของญาณที่เป็นอริยะก็คืออารมณ์ที่เป็น เห็นได้ด้วย ปัญญาจักษุนะครับไม่เหมือนกับพวกที่ไม่มีจริงพวกของไม่มีจริงก็เช่นมายาพวก ที่เป็นมายากลหลอกลวงเหมือนพวกพยับแดดนะครับหรือว่า เป็นของหลอกลวงไม่มีจริงเหมือนอัตตาของพวกเดรัจฉีทั้งหลายบอกว่ามีตัวมีตนอยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าไม่มีจริงนะครับพวกนั้น เป็นแบบไม่ใช่สัจจะนะเป็นเหมือนมายากลบ้างเป็นเหมือนของหลอกลวงตาเหมือนพยับแดดบ้างเป็นสภาพที่หาไม่ได้เหมือนอัตตาของพวกเดรัจฉีบ้าง แต่ว่าสัจจะเนี่ยมีจริงแท้ โดยเป็นโคจรของอริยญาณนะครับเป็น สิ่งที่มีลักษณะโดยอาการคือพาธนะเนี่ยทุกข์ ปภวะเหตุเกิดนี่คือสมุทัยสันติคือนิพพานนิยานะก็คือมรรคนะครับนะอันนี้ก็เป็นสภาวะที่มีจริงมีแท้เลยนะครับนะ ดังที่พระพุทธเจ้าของพวกเราได้ตรัสแสดงเอาไว้อย่างเช่นคำว่า อิดังทุกขันติภิกขเว ตถะเมตังอวิตถะเมตังอนัญญถะเมตังเป็นต้นนะครับอันนี้ท่านยกตัวอย่างมาจาก พระไตรปิฎกนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่านี้ทุกข์เนี่ย เป็นภาวะที่เป็นเช่นนั้น ไม่ใช่ว่าไม่เป็นเช่นนั้นและไม่เป็นอื่นจากความเป็นเช่นนั้นนะท่านก็เลยเขียนเป็น คาถาแบบไพเราะให้พวกเราได้ท่องนะท่านใดที่แปลได้ก็แปลเอาหรือท่องไว้ก็ได้เนี่ยนะ นาบาทกังยโตทุกขังทุกขาอัญญังนะบาทกัง พาทกัตตะนิยาเมนะ ตะโตสัจจมิดังมะตังนะนิยามคือความแน่นอน มันเป็นสัจจะเนี่ยเป็นความแน่นอนเป็นนิยามนะอันนี้นะครับคือตรงนี้คาถาที่หนึ่งนี้ก็แปลว่า นอกจากทุกข์แล้วสิ่งที่จะเบียดเบียนไม่มี สิ่งที่เบียดเบียนอื่นจากทุกข์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นทุกข์นี้จึงเป็นสัจจะโดยแน่นอนทีเดียวว่าเป็นสิ่งที่ เบียดเบียนพาทกะแปลว่าเบียนแปลว่าเบียดเบียนนะครับมันจะเป็นสัจจะนะ สิ่งที่ จะเบียดเบียนนอกจากทุกข์ไม่มีนะนอกจากทุกสิ่งที่จะเบียดเบียนอื่นก็ไม่มีเช่นกันนะ ต่อไปสมุทัยก็เป็นสัจจะเช่นเดียวกันในฐานะที่เป็นเหตุของทุกข์ นะนิยาเมนะเนี่ย ดุขเหตุนิยาเมนะ ตังวินานันยโตดุขขังนะโหตินะจัตตังตโตดุขเหตุนิยาเมนะอิติสัจจังวิสัตติกา เว้นตัณหาเสียแล้วทุกข์ย่อมไม่มีจากเหตุอื่น และทุกข์นั้นจะไม่มีจากตัณหาก็หาไม่ได้เพราะฉะนั้นตัณหานั้นจึงเป็นสัจจะ โดยกำหนดแน่นอนว่า ต้องเป็นเหตุแห่งทุกข์นะเห็นไหมมันชัดขนาดนั้นนะ เว้นตัณหาคือถ้าไม่มีตัณหาทุกข์มันจะมาจากเหตุอื่นก็ไม่ได้นะพระอินทร์จะมาทำให้พระพรหมจะมาสร้างให้ก็ไม่ได้ นะถ้าไม่มีตัณหาแล้วทุกข์ไม่มีนะครับและถ้ามีตัณหาเนี่ยทุกข์จะไม่มีก็ไม่ได้ละทีนี้นะมันเป็นสัจจะ ต่อไป สภาวะที่สงบโดยนิยามโดยแน่นอนก็คือพระนิพพานนันยถานิพพานโตสันติสันตังนะจะนะตังยโต สันตภาวะนิยาเมนะตะโตสัจจมิดังมะตัง แปลว่าความสงบอื่นนอกจากนิพพานไม่มีและนิพพานนั้นจะไม่สงบก็หาไม่ได้ เพราะฉะนั้นนิพพานนี้จึงเป็นสัจจะโดยกำหนดแน่นอนว่าเป็นความสงบนะฉะนั้นความสงบนอกจากนิพพานไม่มีนะ ที่เราเห็นว่าโอ้นั่งสมาธิแล้วสงบอันนี้มันเป็นสมมุตินะพูดกันเล่นๆไปงั้นแหละเดี๋ยวพอได้สมาธิสูงขึ้นอันเก่ามันก็ไม่สงบแล้วนะอย่างนี้หรือสงบวันนี้ วันหน้ามันก็ไม่สงบแล้วเพราะมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่สัจจะนะครับนะ ตัวสงบอื่นนอกจากนิพพานไม่มีและนิพพานนั้นจะไม่สงบก็ไม่ได้นะมันมันแน่นอนเลยนะนี่คือโดยนิยามมันเป็นอย่างนี้โดยสัจจะนะครับ ต่อไปก็มรรคนะครับ มัคคาอัญญังนะนิยานังอนิยาโนนะจาปิโส ตัชชะนิยานะภาวัตตาอิติโสสัจจะสัมมโต นอกจากมรรคเครื่องนำออกจากวัฏทุกข์อย่างอื่นย่อมไม่มี และมรรคนั้น จะไม่ใช่เครื่องนำออกก็หาไม่ได้เพราะฉะนั้นมรรคนั้นจึงชื่อว่าเป็นสัจจะ เพราะเป็นเครื่องนำออกอย่างแท้จริงนั่นเองนะนี่คือ โดยอรรถะของสัจจะศัพท์เห็นไหมมันจริงมันแท้มันแน่นอนมันเป็นอารมณ์ของอริยญาณสามารถเห็นได้ด้วยปัญญาจักษุ ไม่ใช่ของหลอกลวงนั่นเองนะ เป็นของแน่นอนท่านก็ อธิบาย วิเคราะห์แบบที่สี่นะเราก็ได้ความรู้มาเพิ่มตามสมควรนะ ต่อไป ไปอย่างรวดเร็วอย่างที่ห้านะครับวิเคราะห์แบบที่ห้า อัตถุทารโต นะครับ เนื่องจากคำว่าสัจจะที่ใช้ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะสัจจะศัพท์เนี่ยความหมายมันเยอะ นะครับ ท่านก็จะบอกว่าในพระไตรปิฎกมีใช้กี่ความหมายอะไรบ้าง แล้วก็ในที่นี้ใช้ในความหมายอะไรก็ในที่นี้ใช้ความหมายว่าอริยสัจจะนั่นแหละ นะครับนะ ส่วนในพระไตรปิฎกเนี่ยบางทีสัจจะก็ใช้ในความหมายว่าวาจาสัจจะก็ได้ ก็คือคำพูดจริงอย่างเช่นสัจจังพเนนะกุเชยะเป็นต้น สัจจังพเน แน่ท่านนะบุคคลควรพูดแต่คำจริงนะ บุคคลควรพูดสัจจะไม่ใช่สัจจะสี่นะตัวนี้สัจจะตัวนี้หมายถึงให้พูดคำจริงนะเป็นวาจาสัจนะแล้วก็ไม่ควรโกรธนะนี่นะเป็นคนมีสัจจะ พูดจริงนะครับแล้วก็ไม่ควรเป็นคนขี้โกรธนั่นเองนะครับ หรือใช้ในความหมายว่าวิรติสัจจะก็ได้ก็คือการงดเว้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ตาม ธรรมเนียมประเพณีหรือตามความเชื่อของ บุคคลนะก็เรียกว่าสัจจะเหมือนกันอย่างเช่น สัจเจถิตาสมณพราหมณาจะสมณะและพราหมณ์ดำรงอยู่ในสัจจะนะ ฉะนั้นสมณพราหมณ์ดำรงอยู่ในสัจจะนี้ไม่ได้หมายความว่าดำรงอยู่ในสัจจะสี่นะก็คือดำรงอยู่ในการงดเว้น ที่เขาตั้งระเบียบขึ้นมาหมายถึงสมณพราหมณ์เนี่ยจะเป็นสมณพราหมณ์ได้เขาต้องอยู่ในกฎระเบียบนั่นเอง ก็กฎระเบียบของเขาก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะมีข้องดเว้นอย่างเช่นพระเนี่ย ก็ต้องห้ามฉันข้าวเย็นจึงจะเป็นสมณะใช่ไหมเป็นสมณะจะมากินข้าวเย็นเหมือนโยมมันก็ไม่ได้นะอย่างนี้เรียกว่า ตั้งอยู่ในสัจจะนะครับ ต่อไปใช้ในความหมายทิฏฐิก็ได้ทิฏฐิสัจจะ ใช้คำว่าสัจจะนั่นแหละแต่หมายถึงความเห็นผิด อย่างเช่นประโยคว่ากัสมานุ สัจจานิวดันตินานาปวาทิยาเสกุสลาวดานา นะ ประโยคนี้ก็แปลว่าเพราะเหตุใดหนอสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้กล่าวยกตนว่าเป็นคนฉลาด จึงพูดความเห็นต่างๆกันเห็นไหมเนี่ยสัจจะ จึงพูดสัจจะต่างๆกันนานานะจริงๆสัจจะโดยอริยสัจนี่มันไม่มีต่างกันนะ แต่ว่าอันนี้เขาพูดความเห็นต่างกันใช้คำว่าสัจจะแต่หมายถึงความเห็น นะครับ บางทีสัจจะใช้ในความหมายว่านิพพานหรือในมรรคก็ได้เช่นคำว่า เอกังหิสัจจังนะ ทุติยมัตถีติเป็นต้นอันนี้หมายถึงปรมัตถสัจจะคือนิพพานกับมรรคนะครับ หรือบางทีก็หมายถึงอริยสัจจะก็ได้เช่นจตุนนางอริยสัจจานังเป็นต้นนะในที่นี้ใช้ในความหมายอริยสัจนะครับที่เราเรียนอยู่นะ นี่คือวิเคราะห์แบบที่ห้าก็คือโดยอัตถุธาระอัตถุธาระหมายความว่า ในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านใช้ความหมายของสัจจะเนี่ยใช้คำว่าสัจจะหลายความหมายเราก็ไปยกมาก่อน แต่ในที่นี้ในขณะที่เราเรียนอยู่เนี่ยสัจจะเราใช้ในความหมายอริยสัจอย่างเดียวเราไม่ใช้ในความหมายวาจาสัจ นะ เช่นพูดคำจริงเนี่ยไม่ใช่อริยสัจ <laughs> งดเว้นโน่นนี่นั่นตั้งอยู่ในสัจจะเนี่ยไม่ไม่ใช่อริยสัจนะพูดสัจจะต่างๆกันพูดความจริงต่างกันอันนี้ไม่ใช่อริยสัจอย่างนี้ ทำนองนี้นะครับ คือบางทีใช้ความหมายว่าสัจจะนะแต่ไม่ได้หมายถึงอริยสัจหรอกนะ ทำนองนี้ในที่นี้เราเรียนอยู่เราเรียนอริยสัจนะครับ ต่อไปวิเคราะห์แบบที่หกโดยความไม่หย่อนไม่ยิ่งนะทำไมจึงมีแค่สี่ หกอนูนาธิกโตนะ อย่างนี้นะครับ อริยสัจมีสี่เท่านั้น เป็นการห้ามเนื้อความอื่นก็คือไม่ได้มีห้า หก เจ็ดไม่ได้มีหนึ่ง สอง สามนะครับไม่มีการหย่อนและไม่มีการยิ่งกว่านี้ ทำไมล่ะอย่างนี้นะก็พวกเราก็คงแน่นอนอยู่แล้วล่ะก็พระพุทธเจ้าว่ายังไงก็อย่างนั้นว่างั้นนะ ท่านก็เลยไปยกพระพุทธพจน์มานะอย่างนี้นะครับ ยกพระพุทธพจน์มาเนี่ย ทุกท่านก็ไปอ่านดูได้ นะครับว่าสัจจะมันต้องมี สี่เท่านั้นโดยข้อที่หนึ่งเป็นทุกข์ จะไม่เป็นทุกข์ก็ไม่ได้นะ ข้อที่สองต้องเป็นสมุทัยไม่เป็นสมุทัยไม่ได้เลย ข้อที่สามเป็นนิโรธไม่เป็นนิโรธก็ไม่ได้ ข้อที่สี่เป็นมรรคไม่เป็นมรรคก็ไม่ได้อย่างแน่นอนนะใครจะมาย้ายข้อก็ไม่ได้ใครจะยกเลิก ว่าขอให้ตัดออกสักข้อ หรือเพิ่มมาสักข้อก็ไม่ได้นะครับต้องมีสี่เท่านั้นไม่หย่อนไม่ยิ่ง ก็ยกพระพุทธพจน์มานะ มาอ้างอิง ถ้ายกพระพุทธพจน์มาก็เรียกว่าจบแล้วแหละนะ ทำนองนี้นะครับทีนี้ยังมีแง่มุมอื่นๆที่ท่านอธิบายเพิ่มเติมอีกที่ว่าสัจจะมีสี่เนี่ยไม่ขาดไม่เกินไม่หย่อนไม่ยิ่งเนี่ยนะครับนะก็ ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยพระศาสดาของพวกเราเนี่ยแสดง การเวียนว่ายตายเกิดก็คือขันธ์ห้าที่เวียนว่ายไปพระองค์ก็ทรงแสดงพร้อมทั้งเหตุเนี่ยโดย ขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์ใช่ไหม แสดงพร้อมทั้งเหตุก็คือสมุทัย ทีนี้เมื่อแสดงทุกข์และเหตุที่พากันหมุนวนและก็แสดงการไม่หมุนด้วยพร้อมทั้งอุบายอันนี้ก็นิโรธ กับมรรคเนี่ยมันก็ครบพอดีก็คือวิธีการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าแสดงให้มันสมบูรณ์แสดงครบแง่มุมนะ แสดงทุกข์แสดงเหตุ แสดงที่ไม่มีทุกข์และแสดงอุบายทำให้ถึงด้วยอย่างนี้นะครับนะอันนี้ก็เลยแสดงมีปวัตติกับนิวัตติปวัตติก็คือฝ่ายทุกข์ฝ่ายวัตตะนิวัตติก็คือฝ่ายวิวัตตะพร้อมทั้งเหตุมันปวัตติก็มีปวัตตกะก็คือสมุทัยมาปวัตติเป็นทุกข์ปวัตตกะเป็นสมุทัยนิวัตติเป็นนิโรธนิวัตตกะเป็นมรรคอย่างนี้นะครับนะก็เลยมีสี่ หรือสามารถวินิจฉัยความไม่หย่อนไม่ยิ่งโดยวิธีการอื่นๆอย่างเช่นเป็นสิ่งที่ ทำกิจอย่างสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยโดยปริญญยะเป็นธรรมะที่ควรกำหนดรอบรู้อันนี้คือทุกข์เป็นปหาตภะควรละคือสมุทัย สัจฉิกาตภะควรกระทำให้แจ้งคือ นิโรธ ภาเวตภะควรทำให้เกิดคือ มรรคก็ครบสมบูรณ์หรือแสดงเป็นตัณหานี่คือทุกข์ ตัณหาวัตถุนะตัณหาขึ้นมาก่อนตัณหาตัณหาวัตถุตัณหานิโรธแล้วก็ ตัณหานิโรธุปายะก็คืออุบายทำให้ถึงภาวะที่ ไม่มีตัณหา หรืออารยะก็ได้อารยะคือกาม นะ แล้วก็ความยินดีในกาม อารยะสมุคาตะ คือการถอนความอาลัยถอนความยินดีในกามอารยะก็คือกามคุณนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะ อารยะรามตาก็คือตัณหา ติด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารยะสมุคาตะก็คือนิพพาน แล้วก็อารยะสมุคาตุปายะ ก็คือมรรคนั่นเองนะเวลาแสดงก็เลย สี่ไม่หย่อนไม่ยิ่งนะครบสมบูรณ์ ลงล็อกนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายหรือการวิเคราะห์ในแบบอรรถกถานะ นะอย่างนี้ท่านนิสิตก็จะพอได้แนวไปนะ นี่แบบที่หกนะข้อที่หก